พ่อค้าน้ำผลไม้ปั่นนะเขาก็ไม่รู้จักกับชายเร่ร่อนคนนี้หรอกนะแต่เห็นหน้าค่าตากันอยู่จนได้รู้เรื่องราวว่าเขาเนี่ยต้องจากแฟนมาชายเร่ร่อนคนนี้จากแฟนมา พ่อค้าผลไม้ปั่นก็เลยอยากจะช่วยครับ นี่แหละเรื่องราวของพ่อค้าน้ำผลไม้ปั่นกับชายเร่ร่อนซึ่งไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะแค่เห็นหน้าอยู่เห็นว่าเดินอยู่แถวๆนี้แล้วก็รู้เรื่องราวว่าเขาเคยประสบอุบัติเหตุจนมีอาการกระทบกระเทือนทางสมองครับคุณออฟครับเจ้าของคลิปเขาก็เล่าให้ฟังเขาเปิดร้านขายผลไม้ปั่นอยู่ที่ตลาดเปี่ยมสุขอำเภอปักธงชัยโคราชก็เห็นผู้ชายคนนี้กินนอนอยู่ใต้สะพานลอยมาพักหนึ่งละ
อืม
เดินผ่านหน้าร้านเขาเขาก็จะเรียกมามาพี่มาเอาน้ำปั่นมา
เออ
ให้กินน้ำปั่นฟรีเลยบางทีให้เงินไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินบ้างก็มีเหมือนกัน
โอ้
แต่ว่าชายเร่ร่อนเขาก็ออกอาการเกรงใจครับพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
โอ้
คุณออฟจะให้เงินไปชายเร่ร่อนก็ไม่เอาแล้วไม่ค่อยกล้ารับ
เออ
จากวันนั้นมาคุณออฟเขาบอกได้ลองพูดคุยกันลองถามไถ่สารทุกข์สุขดิบจน คุ้นเคยกันสนิทกันวันหนึ่งชายเร่ร่อนก็มาขอคุณออฟเนี่ย พี่ออฟพี่ช่วยติดต่อผู้หญิงคนหนึ่งใน Facebook ให้หน่อยสิ คุณออฟก็ติดต่อให้ครับ ซึ่งแต่ละวันเนี่ย เขาก็จะหมายถึงชายเร่ร่อนเนี่ยจะมาถามคุณออฟ พี่เป็นไงติดต่อได้บ้างหรือยังอ่ะ3 วันผ่านไปฝ่ายหญิงติดต่อกลับมาครับทีนี้แหละนี่ไงที่วิดีโอคอลคุยกันนี่แหละ
ฮะ
ผู้หญิงที่ปรากฏอยู่ปลายสายนั่นน่ะคือแฟนของชายเร่ร่อน ไม่ได้ติดต่อกัน4 ปีแล้วนะ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ
นี่ไงคุณผู้ชมเรื่องราวของชายเร่ร่อนเขาชื่อนายสมพงษ์เป็นคนปักธงชัยนี่แหละแต่ไปทำงานและอาศัยอยู่กับแฟนอยู่ที่ชลบุรีครับวันหนึ่งมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ สมองได้รับการกระทบกระเทือนจนเขาเนี่ยคุมตัวเองไม่ได้
โอ้น่าสงสาร
แต่ก็ไม่เคยไปทำร้ายใครนะ เขารักษาอาการมา 3-4 ปีแล้วแล้ววันหนึ่ง อยากจะกลับบ้านที่ปักธงชัยเพราะว่าไม่อยากเป็นภาระของแฟนแล้วครับ
อ๋อ
คิดดูสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งสมพงษ์ชายเร่ร่อนคนนี้เดินเท้าอ่ะจากชลบุรีมาถึงปักธงชัยเนี่ย
โอ้โฮ
แต่พอมาถึงบ้านก็ไม่มีใครอยู่แล้วครับพ่อกับแม่เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว
เออ
เขาก็เลยต้องมาเร่ร่อนแบบนี้ครับ
โอ้โฮ
พอคุณออฟได้ฟังเรื่องราวก็เลยอ่ะ สมพงษ์เดี๋ยวผมเนี่ยจะอาสานะจะพาสมพงษ์เนี่ยไปส่งคืนสู่อ้อมกอดของแฟนเองที่ชลบุรีเนี่ย แล้วก็พาไปตัดผมตัดเผ้าซะ อาบน้ำแต่งตัวใหม่เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมเลย จะได้พาไปเจอแฟนเจอหน้าแฟนอีกครั้งหนึ่งแล้วแฟนของสมพงษ์ก็บอกว่ายังรัก และเป็นห่วงสมพงษ์อยู่เสมอครับตอนที่เธอป่วยเป็นมะเร็งก็ได้สมพงษ์นี่แหละดูแลจนอาการเธอหายต่อไปเนี้ยจะดูแลกันไม่ทิ้งกันแล้วครับ
โอ้โฮ
นี่แหละเรื่องราวใจฟูฮะคุณผู้ชมฮะโอ้โห
ใช่เป็นข่าวใจฟูฟังแล้วดูมีความสุขจังเลย